สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card นะคะ ใน topic ที่ว่าเราจะได้รักกันไหมนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่แอบชอบเนาะ หรือเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะดูคลิปนี้ได้นะคะ คลิปนี้เป็น general reading นะ ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ กติกานะ วันนี้มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ นกฮูกเล่นฟลุตนะคะ กองที่สอง นกฮูกเล่นฮาร์ฟนะคะ แล้วก็กองที่สามนะคะ นกฮูกเล่นดับเบิลเบสค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ แล้วเลือกไพ่มาหนึ่งกองค่ะ pause ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากที่เราเลือกไพ่กันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งนะคะ หรือว่านกฮูกเล่นฟลุตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่า ตัวคุณนะคะ กับเขาเนี่ยอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์แบบไหน ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง พร้อมกับความรักไหมคะ อืม ตัวของแปดเหรียญนะคะ The Moon นะคะ ยังกลัวๆกล้าๆอยู่เนาะ คนที่คุณชอบอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเนาะ แล้วก็คุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเครียดวิตกกังวลเหมือนกันนะคะ The Hierophant ขึ้นมาเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ คนที่คุณชอบเนี่ยดูจะเป็นคนดีคนหนึ่งเลยเนาะ Queen of Wands มันบ่งบอกว่า เอ่อ ดูเหมือนว่าคุณก็พยายามอ่อยอยู่นะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะรู้จักเขามานานแล้วนะคะ Six of เอ่อ Cup เนี่ยขึ้นมาบ่งบอกถึงความผูกพันกันมาก่อนเนาะ บางคนอาจจะอยู่กันมาจนแบบชินแล้วอะค่ะ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม แต่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น friend zone อะมันเหมือนแบบเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนที่แบบอยู่กันมานานแล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์คืบหน้าไปมากกว่านี้ดีหรือเปล่าเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เขาคิดยังไงกับคุณแล้วกันเนาะ เขาพอจะมีใจให้คุณบ้างไหมเนาะ อืม The Empress นะคะ โอ้ย มีใจเหมือนกันเนาะ อืม จริงๆชอบคุณอยู่นะ เนาะ แต่มาว่า The Empress อะค่ะ มันบ่งบอกถึงแบบไพ่เถียงแบบราชินีอะ นึกออกไหม เรา เขามองเราอะเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นแม่ของลูกได้ แล้วตัวของ King of Pentacles ตันว่าเขาเองก็พร้อมแล้ว แล้วก็อยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆกับคุณมานะ แล้วอะไรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่กล้าลุกขึ้นมาคุยกันนะคะ เอ่อ คือเป็นความลังเล สงสัยอะกลัวเสียเพื่อนหรือเปล่าเนาะเออมันอาจจะอยู่การพูดคุยอะค่ะ บางครั้งมันเหมือนกัน การพูดคุยของเราที่มันเหมือนกับไพ่เมื่อกี้เนาะตัวของเอ่อก่อนหน้านี้ที่มันเป็นแปดเหรียญนะคะเรารู้สึกว่าคุณกับเขาคุยกันมานานรู้จักกันมานานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมีใจให้กันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าเอ่อยังไม่ค่อยกล้าผ่านจาก friend zone สักเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนเป็นเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วนะ ถ้าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นคนรักไหมเอ่ยนะคะ อืม เป็นได้ อ๋ออ่อยเขาหน่อยเนาะ <laughs> ตอนนี้คือมันเหมือนแบบมันไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ปัญหาของคุณนะคือตัวเจ็ดถ้วยค่ะ คนคุณหรือเขาอาจจะแบบมีความไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ หรือตัวคุณเองนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นคนรักอิสระมากๆ อยากแบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ Open Relationship นะคะ ทุกอย่างอะค่ะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้นะคะ แต่มองว่าถ้าคุณจะคบกับเขาอะคุณต้องเคลียร์คนที่คุณ ที่คุณเหมือนคุยกันอยู่อะนึกออกไหมเปลี่ยนไปจากอ่า ไปจากที่เดิมๆหรือว่าการโยกย้ายจากที่เดิมอะค่ะ มันอาจจะทำให้คุณอะตระหนักได้ว่าเหมือนกับคุณชอบเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเหมือนเหมือนแบบหกดาบแล้วก็ตัวของแปด แปดถ้วยนะมันอาจจะมีการเดินทางบางคนเนี่ยกว่าจะรู้ใจตัวเองเนาะคือแบบอีกคนนึงอะต้องออกเดินทางไกลเป็นรักรักระยะไกลทางไกลได้ไปแล้วนะคะ ถามว่าโอกาสที่การพัฒนาเป็นคู่เนี่ยมันมี แต่ว่าอาจจะเป็นรักในลักษณะที่เป็น open relationship เป็นไปก่อนนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆไม่ค่อยรู้สึกเนาะแต่พอถึงเวลาไกลกันแล้วอะมีโอกาสแบบว่าที่จะแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณกับเขาจะได้เป็นแฟนกันไหม โอ้ จะเป็นเพื่อนกันหรอ จริงๆหรอ มันต้องพัฒนาจากความเป็นเพื่อนนะคะแล้วถึงจะแบบมีโอกาสเชื่อมไปเป็นแฟนได้นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณกับเขาอะไม่คนใดก็คนหนึ่งอะอาจจะมีคนที่คุยอยู่ก่อนนะคะ หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะตอนมองว่าลักษณะนั้นท่านก็เลยไม่กล้าข้าม friend zone นะคะด้วยความอยู่ด้วยกันมานานด้วยนะ ตัวของ The World แต่มองว่าสุดท้ายอะคุณต้องไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆของคุณก่อนละแล้วคุณจะกลับมาเป็นแฟนกันได้นะคะ ตอนนี้ตอนสี่เหรียญนะมันบ่งบอกว่าปัญหาของคุณอะคือคุณไม่กล้าที่จะแบบเปิดใจให้กับเขาอะเพราะอาจจะเป็นที่ว่าเขาเองมี choice อยู่หรือว่าคุณอยู่กับเขามานานแล้วคุณก็เห็นนะคะว่าเขามีคนของเขาอยู่ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนเนาะถ้าคุณไปเคลียร์ปัญหาคุณหรือเขาว่าไปเคลียร์ปัญหาได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่มีแฟนอยู่หรือว่าคนคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบตัดแล้วก็ชัดเจนกับเขานะเขาถึงจะแบบ โอเคกับเราได้แต่มองว่ามีโอกาสเป็นแฟนกันได้นะ อืมถามว่าควรแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ อ๋อ <laughs> Nine of Wands ค่ะ นะคะ ลุยค่ะ เขาบอกให้ลุยนะคะ ค่อยๆเคลียร์ปัญหานะคะ Seven of Wands เนาะ อย่า อย่า อย่าท้อกับความรักอะค่ะ อีกการหนึ่งอะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ค่ะ คือตาลมองว่าคือถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ คือถ้าไม่ได้บอกให้ไปแย่งเขามานะ แต่บอกว่าให้ ให้อยู่ในแบบใน status เพื่อนไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็จริงๆถ้าคุณมีใจแล้วเขาว่างลงหรือว่าเขาเคลียร์กับคนของเขาเรียบร้อยแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะแบบเป็นแฟนกันได้ คุณจะผ่านอุปสรรคปัญหากันไปก่อนและสุดท้ายอะค่ะ จะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ เป็นแฟนกันได้นะ อืม แนะนำอะไรต่ออีกไหมคะไพ่ค่ะ ระวังความสัมพันธ์เรื่องนี้เรื่องอะไรบ้างไหมคะ เรื่องของห้าดาบนะคะ คุณกับเขาต้องระวังเรื่องแบบตัวของ เอ่อ เรื่องของ อีโก้นะคะ เรื่องของการที่เมินเฉยนะคะ สำคัญนะคะ คือคุณต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน ตัวของห้าดาบมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองค่ะ อาจจะมีอีโก้หรืออาจจะเป็นคนที่รู้ทันกันไปหมดอะค่ะ ตัวห้าดาบเนี่ย คุณหรือเขาอาจจะพูดจาไม่ค่อยดีใส่กันนะคะ แล้วก็มีความงอน มีความแบบน้อยใจ น้อยอกน้อยใจค่ะ พอเวลาเขามาง้อเนี่ย คุณเองก็อาจจะไม่ยอมรับข้อเสนอนะคะ ไม่ ไม่ให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ Wheel of Fortune มันบ่งบอกค่ะว่าคุณกับเขาอ่ะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ แต่มองว่าถ้าคุณลดอีโก้ลง แล้วก็มองเห็นสิ่งที่เขาพยายามทำให้อะค่ะ หรือถ้าคุณเองอะค่ะ เลิกงอนเนาะ <laughs> เลิกแบบน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มองว่าโฟกัสที่ตัวคุณค่าของกันและกันดีกว่านะคะ Wheel of Fortune อ่ะมันบ่งบอกว่าการที่คุณกับเขาอยู่ร่วมกันนะคะ มันจะเป็นการเหมือนค่อยๆพากันไปในทิศทางที่ดีอะ แต่เลยมองว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็นแฟนกันได้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ใครเลือกไพ่กองที่หนึ่งก็เขียนคอมเมนต์บอกกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองหรือว่านกฮูกเล่นฮาฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะว่าคุณกับเขาเนี่ยเราจะได้รักกันไหมนะคะ เรามาดูสถานการณ์ของความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะ โอ้ Death and Rebirth <laughs> ถอดใจแล้วหรือเปล่าคะ <laughs> กันนะ Death and Rebirth นะคะ Seven of Pentacles นะคะ คุณกับเขาจบกันแล้วหรอ หรือว่าเอ่อเหมือนกับตัวคุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วหรือเปล่าคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าพยายามตัดใจจากเขาอยู่ แต่ลึกๆตัวคุณเองอะค่ะ ตัว Seven of Pentacles บ่งบอกว่าคุณรู้สึกผูกพันแล้วคุณจริงๆน่ะ Queen of Wands มันบ่งบอกว่าคุณอยากแบบสานต่อนะ แต่ตัวคุณเองนะคะ ตัวของ Seven of Pentacles นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณไม่แน่ใจค่ะ หรือว่าไม่ได้โฟกัสที่เขามากพอเนาะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณต้อยต่ำกว่า Five of Pentacles นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้วขาดทุน หรือ หรือคุณเองอาจจะมองว่าตัวเองอะต้อยต่ำกว่าเขาก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกของคุณนะ แต่มองว่าตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะต้องการจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ตัวคุณก็ยังลึกๆก็ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากได้อะ <laughs> ยังอยากคุยยังอยากคุยกับคนคนนี้ยังชอบคนคนนี้อยู่มากนะ Seven of Pentacles มันบ่งบอกว่ามันหลังอย่างลากอยู่เยอะมากเลยนะ แล้วก็จริงๆแล้ว Queen of Wands มันบ่งบอกคุณว่าคุณเองก็มีความแบบพยายามว่าอยากจะแบบสานสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าบางคนเนี่ยคุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่าห่างๆกันไปแล้ว หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ มันก็เลยคุณเองอาจจะไม่แน่ใจว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วถามว่า คุณ แล้วถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณดีกว่าเนาะ เขารู้สึกไงกับคุณดีกว่าค่ะ King of Swords Five of Pentacles อืม Seven of Swords เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเขาคนเดียวหรือเปล่านะคะ หรือว่าสิ่งที่ พยายามเข้ามาหากันนะคะ ตัวของ King of Swords มันบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีอารมณ์ที่เป็นคนที่เก่งฉลาดนะ แต่ว่าบางทีคุณก็ดุเกินไปอะค่ะ บางทีในความสัมพันธ์ในความรักนะคะ การใช้คำพูดที่ดูเหมือนสั่งอะค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์อะไม่ค่อยดีนะ Five of Pentacles อะค่ะ มันขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเหมือนคุณนะคะเป็นเป็นคนที่ low self esteem อะค่ะ เป็นคนที่อาจจะมองตัวเองต้อยต่ำด้อยค่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Seven of Swords อะมันบ่งบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณมีคนอื่น หรือว่ามาโกหกหลอกลวง หรือว่าคุยกันเนี่ยที่คุยกันเนี่ยเล่นๆ หรือว่าแค่ขำๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ Seven of Swords นะคะ มันอาจบอกว่าเขาเองอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่าคุณนะคะเหมือนกับไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าคุณในบางคนเนี่ยอาจจะหมายความว่ารู้สึกว่ายังไม่ใช่ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบเหมือนกับคุณมีคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เขาอาจจะรู้สึกสัมผัสตรงนั้นได้ แต่ถามว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสพัฒนาความรักไหมคะ โอ้ย King of Swords เหมือนเดิม เออ Two of Swords มันมองว่าน่าจะมีแบบปัญหาแบบสองสามคนอยู่ในความสัมพันธ์นะ อืม เหมือนคุณกับเขาจะเงียบกันน่ะ นึกออกไหม เออ มันเหมือนมีปัญหา มันมี choice หรือว่าตัวคุณเองก็แบบเหมือนไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขปัญหาค่ะ ถ้าถามว่าคุณกับเขาจะรักกันได้ไหมอะ ตันมองว่าแบบ <tsk> ค่อนข้างยากเลยค่ะ เพราะว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้แก้ไข หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าออกไปขอ คือคุณเองขอโทษนะคะ คือคุณเองอะค่ะ อาจจะไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขปัญหาอะไรเลย คุณเล่นนิ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยนึกออกปะเล่นนิ่งอย่างเดียวหรือว่าคุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะไปในทิศทางไหนอะค่ะ แต่ถามว่ามันมีแต่ความลังเลสงสัยอะคุณไม่แน่ใจเลยค่ะว่าคุณกับเขาอะจะแบบมีโอกาสได้คบกันหรือเปล่าอะแต่ถามตาลตาลว่าโอกาสน้อยนะถ้าว่าตัวคุณเองก็นิ่ง และตัวของเขาเองก็อาจจะนิ่งอยู่เหมือนกัน อันนี้คือตาลมองว่ามันขาดการโฟกัสอะค่ะ คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้แสดงตัวให้มากเพราะว่าคุณชอบเขาหรือว่า King of Swords เขาอาจจะมองคุณเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าโดยรวมแล้วคุณกับเขาเหมือนกับโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ถือว่าน้อยมากนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าไม่ใช่คนนี้ คุณมีคนอื่นหรือเปล่า คุณมีคนอื่นที่จะเป็น choice เข้ามาให้คุณดีๆหรือเปล่าคะ มีโอกาสเจอใครไหม Ace of Cups นะคะ Ten of Wands นะคะ เออ Eight of Swords ให้แนะนำอะไรนะคะ Judgment นะคะ Ten of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่านะ ตัวคุณเองอะค่ะ มีโอกาสที่จะเจอความรักดีๆนะคะ Ace of Cups ขึ้นมาเนี่ย ตาลมองว่ามีโอกาสที่แบบเจอคนแบบ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะ ถ้าคุณน่ะค่ะทิ้ง energy ของคน คนที่คุณสนใจอยู่ณเวลานี้ที่คุณถามอยู่อะค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนรักนะคะ อาจจะเจอความรักแบบเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บก็ได้นะคะ เจอแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนที่รู้จักกันมานะคะ แล้วก็มีโอกาสเจอกันผ่านการงานมากๆเลยค่ะ หรือว่า Eight of Swords เนี่ยบ่งบอกว่าคุณกับเขาจะเจอกันในวันที่อาจจะเจอปัญหา หรือว่าคุณเจอปัญหาแล้วเขามาช่วยเหลือ หรือเขาเจอปัญหาแล้วคุณไปช่วยเหลือเขาก็ได้นะคะ Judgment นะคะ เวลาที่คุณเจอกันนะคะสำหรับคนใหม่นะ ไม่ใช่คนที่คุณถามนะ คุณจะสัมผัสได้อะค่ะว่าคุณอะจะคุ้นเคยกับเขา มันเหมือนคนที่เคยเจอกันมาก่อน ถ้าคนเชื่อเรื่องอดีตชาตินั่นหมายความว่าเขาอาจจะเป็นคู่คู่ที่เราเคยทำบุญร่วมกัน หรือว่าคู่เวรคู่กรรมกันมาอย่างเงี้ยนะคะ และคนคนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นสิบเหรียญนะคะ ก็คือพัฒนาเป็นครอบครัวนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะสำหรับคนที่คุณถามเนี่ยโอกาสมันอาจจะน้อยมากๆเลยค่ะ เขาหรือคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้ว การที่คุณและเขาอะค่ะ ไม่ได้ลงเอยกันในที่สุดมันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะล่มสลายนะคะ ตาลมองว่าตัวตัวคุณนะคะมีคนที่เขารอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณนะคะตั้งใจนะคะ ดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากๆค่ะ Five of Pentacles ค่ะ มันบ่งบอกว่าตัวคุณนะคะอาจจะมองคนที่คุณแอบชอบอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบว่ากลัวเขาหรือบางครั้งอะค่ะ คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบคุณต้อยต่ำกว่า ตาลเองอยากให้คุณนะคะ รักตัวเองให้มากขึ้นเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ ตาลเองมองว่าคุณเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอความรักดีๆนะคะ กับเขาเหมือนกัน ฉะนั้นนะคะอย่าไปโฟกัสที่เขาคนเดียวนะคะ เปิดใจนะคะ ให้กว้างนะคะ แล้วก็ยอมรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เปิดใจให้คนใหม่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ หรือว่านกฮูกเล่นฮาฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คุณกับเขาเราจะได้รักกันไหมนะคะ เดี๋ยวดู status ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ status ตอนนี้เป็นไงบ้างนะคะ Queen of Wands อ่อยอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> ตัวของเอ่อ Five of Cups ค่ะ โอเค อืม สี่ไม้เท้า อืม สี่เหรียญ อืม Ace of Wands เนาะว่าห้าสิบห้าสิบอยู่ เหมือนคนคนนี้คุณจะรู้สึกว่า ตัวของ Queen of Wands เหมือนคุณกำลังอ่อยเขาอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าพยายามที่จะ ทอดสะพานอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ตัวของห้าถ้วยค่ะ มันบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกท้อแท้กับความรักครั้งนี้แล้วก็ได้นะ บางทีอาจจะแบบพยายามมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าดูเหมือนเขาอะยังไม่เปิดใจก็ได้ค่ะ สี่เหรียญมันบ่งบอกว่าเหมือนกับคืออาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้นะที่เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยกล้าเปิดนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ตันมองว่ามีโอกาสนะคะ คนคนนี้อาจจะเจอกันแล้วรู้สึกความถึงความมั่นคงมั่งคั่งกันได้นะ แล้วก็ Ace of Wands มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่กันด้วยนะคะ คุณอาจแต่มันอาจจะเป็นที่คุณอ่ะ อาจจะเป็นคน จีบเขาก็ได้นะ Queen of Wands มันเป็นคนที่แบบไม่ได้รอให้เขาเข้ามานะ เราไม่ได้อยู่สวยๆให้เขาเข้ามาเป็น Queen of Cup นะ เราเป็น Queen of Wands เรามี passion ฉันชอบคนนี้ ฉันจีบเลย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าอาจจะจีบมานานแล้วก็ได้ค่ะ เหนื่อย ดูเหนื่อย ดูแบบ ไม่ ไม่ ไม่ขยับกับฉันสักทีเนาะ ถามว่าคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาความ เขาคิดยังไงกับคุณเนาะ เขาคิดยังไงกับคุณ Four of Swords นะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีปัญหาเยอะอะ เออ ปัญหามันแบบ โอ้ ไพ่มาปัญหาเยอะมากเลยนะคะ Four of Swords นะคะ บ่งบอกถึงภาวะนิ่งนะคะ จีบ จีบไป คุณจีบไป เขารู้สึกว่าแบบมันนิ่งอะ Eight of Swords นะคะ ขึ้นมามันก็บ่งบอกว่าปัญหามันรายล้อมนะคะ ดูแบบดูนิ่งเฉยกับคุณมากเลยอะ ไม่น่าล่ะคุณดูเหนื่อยเหนื่อยนะคะ แล้วก็ตัวอีกอันนึงเป็น Hanged Man นะคะ เหมือนมันมีปัญหาแล้วเขาก็ไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขอะค่ะ คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมอะคะ ตัวของ แปดเหรียญ แปดเหรียญมันบ่งบอกว่า แปดเหรียญนะคะ มันบ่งบอกว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่กันมานานแล้วก็ได้นะคะ เหมือนกับรู้จักกันมานานแล้วอะค่ะ รู้จักจนเห็นเหมือนเป็นความเคยชินอะ นึกออกไหม แล้วพอมันเป็น Princess of Wands นะคะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะแบบพยายามเข้าไปในความสัมพันธ์กับเขาแล้วอะ แล้วเขาเป็นอะไรทำไมถึงถึงไม่ ไม่ ไม่แบบไม่เข้ามาในความสัมพันธ์ล่ะ ทำไมเขา เขา เขาติดขัดตรงไหนหรือเปล่าคะนะคะ The Lover เขามีแฟนอยู่แล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อีกอันนึงนะ เขามีแฟน เขามี choice เขามีตัวเลือกเยอะ เออ เออ คนมาจีบเขาเยอะ จีบคนฮอตนะคะเนี่ย เออ ถามว่าเอาหวังทำไมเขานิ่งจัง เขาเอามองว่าเขาแบบน่าจะมีคนที่เป็นตัวจริงของเขาแล้วนะ เออ ถามว่า ปัญหาของคุณกับเขาอะ ตันมองว่าแบบเขาดูไม่ค่อยมีใจให้คุณสักเท่าไหร่นะ แล้วเขาเองก็มี choice เยอะมากๆเลยอะค่ะ คุณกับเขามีโอกาสพัฒนาเป็นคนรักในอนาคตไหมนะคะ Eight of Swords อืม ตัวของ หกเหรียญ มีโอกาสพัฒนานะ แต่มันเหมือนเขาอะจะต้อง มันต้องมีโอกาสในการพัฒนาขยับขยายไปในทางที่ดี แต่รักครั้งนี้ดูเหมือนคุณจะต้องเสียสละ คุณได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่ แต่คนคนนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงการมั่นหมายแต่งงานได้เลยค่ะ Four of Wands เนี่ยบ่งบอกถึงการมั่นหมายแต่งงาน การ การแบบมีครอบครัวมีบ้านมีหลักมีฐานด้วยกันเนาะ แล้วถามว่าระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้ดูเขาไม่ค่อยมีใจเนาะ แล้วทำยังไงเขาถึงจะมีใจให้เราล่ะ The Moon นะคะ ทำให้เขาเครียดเหรอ <laughs> อีกอันหนึ่งเนาะ ปัญหามันอยู่รอบตัวเลยอะค่ะ นะคะ คุณมีคนของคุณอยู่แล้วหรือเปล่า คุณไปเคลียร์ปัญหาคุณก่อนไหม ตัวของ The Moon อะมันบ่งบอกว่า แต่รู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่คุณก็ได้นะ คุณอะมี มีคนรักของคุณอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณเองค่ะ มีปัญหาในชีวิตเยอะไหม หรือว่าตัวคุณเองอะค่ะ ต้อง ต้องไปเคลียร์ปัญหาของคุณก่อน ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นไปเคลียร์ปัญหา มันความสัมพันธ์มันอาจจะจบได้ ถึงว่าอ่า มันเหมือนกับคุณกับเขาอาจจะต้องเลิกกันไปสักพักนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีโอกาสที่เป็นประมาณนั้นได้เลยนะ คือช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ในเวลานี้ คนที่คุณแอบชอบเนี่ย ใน ในเวลานี้ค่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา มันเหมือนอุปสรรคปัญหามันเยอะไปหมดเลย ในอนาคต ทำยังไงดีคะ The Chariot Ten of Pentacles อะ อนาคตมันมีโอกาสพัฒนาได้ค่ะ แต่คุณต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆก่อน ถ้าคุณมีคนคุยอยู่หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบ สองสาม คนในความสัมพันธ์อะ คุณต้องไปเคลียร์คนอื่นก่อน แล้วคุณจะถึงจะมาพัฒนากับคนคนนี้ได้นะคะ แต่มองว่าโอกาสในการพัฒนาเป็น เป็นแฟนอะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่มันเหมือนตอนนี้มันมีปัญหารุมเร้า บางคนนะคะอาจจะแบบมีปัญหาส่วนตัวก็ได้นะ หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลยนะคะ มันเลยทำให้คุณอะไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหน ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณคะ แต่มองว่าคุณมีโอกาสที่จะแบบเป็นแฟนกันได้นะ แต่ว่าต้องผ่านเรื่อง เคลียร์ปัญหานี้กันไปก่อนอะ ถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณคะ Four of Pentacles นะคะ สิบ สิบ ดาบ คุณต้องไปเคลียร์ปัญหา คุณต้องไปเคลียร์ปัญหาของคุณ แฟนเก่าคุณหรือเปล่า แฟนเก่าคนรักเก่าของคุณน่ะ คุณไปเคลียร์ประเด็นของคุณให้ดีๆนะ เขาอาจจะมาพัวพันจนทำให้อีกคนหนึ่งอะไม่ค่อยกล้าเข้ามาเลยอะค่ะ ตัวของ Four of Four of Pentacles เนาะ มันบ่งบอกว่า ปัญหาเนี้ยคือเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามา ไม่ใช่ว่าเขาไม่ มันเหมือนกับ มันเขาไม่อยากยุ่งอะ เมื่อคุณมีปัญหาอยู่อะ ถ้าคุณแก้ไขปัญหาของคุณได้อะ แต่มองว่าปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องของแฟนเก่า หรือว่าคนรักเก่า หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนรักอยู่ในความสัมพันธ์อยู่อะค่ะ บางคนเลิกกันไปแล้วอะ แต่แฟนไม่ยอมเลิกอย่างเงี้ย มาตามราวีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะไม่โอเคเนาะ แนะนำอะไรไหมคะ Nine of Pentacles Nine of Cups นะคะ โทษทีค่ะ อีกอันนะคะ Three Three of Pentacles ตันมองว่าคุณควรจะแสดงตัวค่ะว่าคุณน่ะเลือกเขา นึกออกไหม ตัวของ Nine of Cups อะค่ะ บ่งบอกว่าคุณจะต้องโปรยเสน่ห์นะ แล้วก็คุณจะต้องบอกเขาค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ แต่ตัวคุณเองสำคัญมากๆค่ะ คือคุณต้องไปเคลียร์กับคนเก่าของคุณก่อน เพราะตารู้สึกว่าคนเก่าของคุณอาจจะมาละลานหรือว่าทำให้เขาอะค่ะไม่กล้าเข้ามานะคะ เขาไม่กล้าแบบคิดเลยอะค่ะ แล้ว Queen of Cups มันบ่งบอกว่าสุดท้ายคุณกับเขาจะได้คุยกันนะคะ จะได้รักกันได้นะคะ แต่คุณน่ะสำคัญคือคุณต้องเคลียร์ประเด็นเก่าของคุณให้รอดก่อนนะ คุณถึงจะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีๆให้กับกันนะคะ โอเค ถ้าอยากแนะนำอะไรในระหว่างความสัมพันธ์กับคุณกับเขาไหมคะ ถ้าคบกันแล้วเนาะ เอาไว้ก่อนเลยนะคะ เดทอีกแล้วอะ เดทต้องจบเรื่องเก่า คือถ้ามีเรื่องเก่าที่เคยทะเลาะกันอะต้องเคลียร์นะคะ Queen of Cups ใช้ความรักความโรแมนติกเข้ามาช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ Hangman นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะค่ะ ทุกอย่างอะค่ะ มันเหมือนยังไม่ได้รับการแก้ไข ตันฉันตันรู้สึกว่าไพ่บอกให้คุณอะไปเคลียร์ปัญหา ไปแสดงความรักว่าคุณจะเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแก้ปัญหาของคุณนะคะ คือตอนนี้มันเหมือนแบบเราต้องกลับหัวคิดนะว่า เอ่อ ถ้าเราคบกับเขา บางคนคนบางคนอ่ะอาจจะแบบกังวลว่าถ้าเราคบกับเขาแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ในอีกมุมนึงอะค่ะ เราอาจจะต้องกลับหัวคิดว่าถ้าเราไม่มีเขาเราอยู่ได้ไหม หรือว่าเราไม่มีเขาเราจะรู้สึกยังไงเนาะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ใครเลือกไพ่กองที่สามเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์บอกกัน อยากได้ topic อะไรเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะคะ ลูกตาลน่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกความรักนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรักใครนะคะ อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือคุณต้องรักตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ